เขาเออ
วายุครับ
ครับผมเปิดหัวน้องเปิดให้เราครับ หูหน้าที่เปิดให้เรา
ว่าเปิดแล้วบ่
เปิดหัวเปิดหยังให้เราหมดเลย
อ่า
<coughs> หูหน้าที่แห้ง
เบาเทบานเนาะ
หูหน้าที่เพิ่น
ขอการครับ
ซื้อเกลือซื้อหยังไว้คือเจ็ดโอ้ยยากอยู่ดอกวันนี้มึงส่งเลย
ลมหนาวพัดมาอีกแล้
วันนี้เสียงจุ่มจำจุ่มจำเลย
ว
เอามายังมาเนี่ย
ฮะ ลงเบสครับผม
ลงเบ็ด เช่นเคย เออไม่มีลมเลยวันนี้
สองเสียน
โทรไปหาเขาคุยได้สองสามคำคอยว่าคอยกำลังจีป่าอยู่ซ้ำพี่ เพิ่นโมโหแห้งเพิ่นกดว่างสายเลย
ไป
ตั้งพูดละ เออ โมโหแห้ง
เสร็จเรียบวะ
เออ
โอ้ย
โอ้อวดอีหยังเลยนะ
เบสจะขั้นมาเนี่ย
16
16แล้วหายไปไหนสิ
15
อ้าว 15แล้ว
<coughs> 15 ไง
มันหัก
หักคัดออก
อ้าวนี่มาไงฮะ มากินขนม โอ้
ไปจุดยากันยุงให้อ้อมสลาไปให้ลูก
บอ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  ไม่ยากมันเลยหรอก
มานี่มา โอ้กี่ทิวละ
ไหนเวลายากยังอยู่เจ้าที่
ได้แล้วว่าพยายามอยู่
ครบแล้วมั้งยกครบยัง
ยังครบแล้ว
นี่ยกแล้วบ่
ยัง
เออ
บอกเขาอยู่นี่ครับร้าน
แต่แนวเดียวเลย
ไปสามคนก็พอแล้ว เติมกันทุกอย่างมันต้องเติมกันมา
กวนใจพี่เจ้า
มีการแอบขึ้นจัง
ยังก็
กวนใจพี่เจ้า
หนังจีน มีการแอบขึ้นหนังจีนสิว่าเนี่ย
นี่มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้
ยังไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้วันนั้นสายได้ยินเสียงพุ่มบอมพุ่มบอมเลยนะ
อืม
แต่ป่าตื่นมาเขามาใส่ดูแล้ว
ไปเหรอสามคนพ่อ
กองเลย เนี่ยใส่ปลา
เอาถุงให้ใส่เอาอย่างใส่ป่า
อุ้ยถุงอีกว่าจัง
นี่เอานี่ออกเอานี่ออก
ทำไมตกปลา ไอเดือดไอเดือดไม่เสีย
วางไว้บนนู่นเลยข้างบนนู่น สั่งคนถึงเนาะ เซนโย ซิ่งเอาของมาเด้อเอาของมานำเด้ออายว่าสัตว์
อืม
เรื่องมันเสียหายครับตัวน่ะ <laughs> เอาถามพี่เค้กเดี๋ยวเนาะพี่เค้กเนาะ
ไอ้ลงน้ำเดี๋ยวเข้าไป
เนี่ยประกอบยากันยุ่งอยู่นะ นั่นน่ะใส่ตะล่าง
อู้มาทันเหมือนแล้วย่ามเบ็ดแล้วเว้ย
ตอนนี้ละยับแรก
ตอนแรกครับเดี๋ยวเข้ามา อยู่ครบ
คนอ่ะ
ไอ้ไทยนอกบอกงามเลย
ไปเสียกรอบ
นี่เมื่อกี้คนเลย
แต่มันบกกระดุกกระดิกก็บ่ต้องไปนี่มันเนาะ
แล้วดูเหยื่อไปด้วยดิ
โอ้
ปลาเล็กมันตอด
โอ้ยส่งเงียบเหงาเลยเนาะนี่เนาะ
ไม่ว่ามันเหนียวอ่ะคือบ่เนาะ มีงานก่อนที่บ่
มันแม่นเข้ามา อันนี้ร้ายแล้วบ่
เขาจะไม่ใจร้าย
มันคำอยู่ปลามันกินเบ็ดอยู่ ต้องให้มันมืดกันหน่อย แบบตอนนั้นเนี่ยว่ามันมืดทีเดียวเลยรู้เรื่องเลย ไป โอ้ มิชิลีปัตุกีฟังธรรม ยังอยู่ครบครับ มันนี่ปฏิกิริยาเลย
แค่เป็นยังไงก็เป็นยังไงครับ
โอ้โห สถานการณ์จะเป็นยังไงครับเนี่ย
นั่นดินละดินละไอ้
ฮะ
เดี๋ยว
เอามีอาการมีอาการเอาแล้วมีอาการมีอาการมีอาการครับเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้ผมเดาวะ
ปลาเข็ง
หลังนี้ผมเป็นคนใส่
ไป
มีผมให้เกือบให้เกือบ
โอ้ปลามันสิรุดนะครูบา
บ่ผมให้นั่งเถอะผมเอาปลาดุก
เอาสองแนวสองปลานะครับ ปลาดูดป่ะ เอาตัวแหลกแหงหมาหน่อยคุบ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 ยังแหงมายัง เร็วจ้ะ โอ้ยได้ป่ะนี่
บัว
นั่นนี่ได้อยู่นั่น โอ้ยตัวแหลกอาจจะได้โต๊ะขี้ต้มพี่น้องเลย
บ่เคยพลาด
เจ๋อ อ๋อยังไม่ยังโอ้ย
ฮะ บ่ต้องนั่ง
ได้หันเลยปลาหมอดำครับผม
ไปถุงเลยบ่
ล้างมือก่อนล้างมือก่อนเอาใส่ถุงเลยครับไปใส่หม้อใส่ถังเอา ปลาหมอ เกือบหลุด
ไม่ต้องเบ็ดหน่อย การเดียว
อ้าวเอ้ย ต้องรอมันมืดถึงมันถึงจะกิน ลูกน้องนี่บ่ได้เห็นยังเลยถือถุงอย่างเดียวป่ะเรียก
เฮ็ดอยู่ดิ
อ๋อมันนี่ใส่อยู่ติ
ใส่ซอยอยู่มันนี่
อ๋อ
หลังนี่มั้ง
โอ้เห็นไหม
นี่ขาดเนาะ
เรียกพี่เปียมาป่ะ
เช็คกินไว้แล้ว
พักไว้แล้วไม่รู้ไหม มาก็มีรถมาหรอกแกตัวมาไม่ยอมมา
ไป
กล้ามาเปล่าถามดิ
ไม่รู้เลยรู้ว่า
มา
อยู่เนี่ยอาจจะมา
อยู่นี่มาไหมบอกแกมาซื้อเหล้าหน่อย
เงียบแต่ว่า
มันคือจมมาอยู่ หลังคุณนะ
อย่างจมนี่ใส่วะ
นั่นอยู่แล้ว
มันคือจม
หลังกระใส่ได้เนี่ย
อ๋อเฮ้ยคือมีอาการวะ
คนใส่อยู่กำลังใส่ เนี่ยมันต้องการอะไรเนี่ย
การเป็นยังมึงหลังมึงใส่มึงทายเงี้ยเลย
ให้อยู่เก้นเมื่อไง
นะ
ให้อยู่เก้นเมื่อไง
ไม่จะว่าเลย
ดุเยอะ
พวกออกมาที่แม่
เฮ็ดงานมาเป็นทีมเลยวะ
ตรงไป กินบ่ พอแล้ว
เอามาเนี่ยถุงมาถือเอง เออทำงานเป็นทีมเลยนะเว้ย
อันนี้ผมก็ใส่แต่แย่งนี่กัน นี่แล้ว เก็บใส่
อยู่ครับ
กันสอง
แผ่นสองสำรองได้ตลอด เมื่อได้กินแท้ละ
กูว่าจะของใส่หมดเลยเนาะ
ใส่แป้นนะวะ เพิ่นบ่ออกหกบ่ลงหกบ่
ใส่นี่บ่การนี้ไหมลูก
ใส่เข้าไปในลงมาทำปลาใหม่อีกหน่อยนึง
มันสูงกว่ามันหักแล้ว
เงียบเหงาเศร้าจม
ก็เดี๋ยว มาใส่ได้
แม่นอยู่ ยังอยู่แต่ว่ามีคนมาใส่เลย
เขาประกอบ ทำเลยนะใส่กุญแจ
เส้นกรอบบ่
ใส่ทางเสา
นั่นแหละ ยังอยู่ยังอยู่
ใช่ไหมนะ
เดี๋ยวจะทุ่มเครื่องพยายามอีกทีหนึ่งพอดี
ตาบ่หาวมันก็ถือมาก
มันบ่ทันมืด
เอาทางอย่างกัน
พอได้มันบ่ทันมืดมายัง เฮ็ด10 กว่าหลังก็จะเหลือเยอะ
ใส่ทางอยู่บางคัน
ลงมันมืดก่อน กินปลา
ประกอบเลย
เหนื่อยหมดเลย รอบแรกได้ตัวหนึ่งครับผม เข็งตัวหนึ่ง พี่บอกให้ซื้อปลานิลไว้ ปลานิลไว้ บ่เชื่อหรอกพี่ <laughs> ราชการ พี่บอกให้ซื้อปลานิลไว้ บ่เชื่อ
คิดแล้วว่าตอนเลิกงาน
เออ คิดแล้ว ให้คิดแต่เช้าตัว พี่บอกให้ซื้อแต่เช้า
พอดี
ครับ หลังสุดท้ายครับผม เอ้ย ยังอยู่
โอ้ เป็นไง เดี๋ยวเขาไปป้าเขาบอกกินเลย
ประกอบไปครึ่งหนึ่งวะ
เนี่ยเด้อ เอาต่อ
ใส่ก็ต้องปิงไปปลายไปเลยนะ นั่นละ
ยังก็
ใส่เงี้ยก็ต้องปิงไปปลายเงี้ยไปเลยนะ เยอะไปเยอะกันเลย
รอบแรกเจอกับหมูหมานกันได้ตัวหนึ่งครับผม
บ่ได้เหรอ
ก็บ่ได้ละ ว่าคือเป็นหอดไก่เดี๋ยวเบ็ด 10 กว่าหลัง
แก่มือหลังนี่ หลังนี่เฮ็ดบุกวันเฮ็ดขาด
ว่า บ่เป็นงานเนาะ ไปครับผม รอบแรกได้ตัวหนึ่งครับผม ฝ่ามืดก่อน ค่อยมายามใหม่ครับผม ตอนนี้ยังอันนี้อยู่ ยังบ่ทันค่ำแฮงปานใด ให้มันมืดก่อน เดี๋ยวเจอกันรอบสองครับ ตัวแรกแหกหมาน บ่อยู่กับจัดเมนูแล้วครับผม ครับผม โอ้ หิวข้าวแล้วว่าซั่น
ผู้บ่าวโลโซ นั่งเคียงโซอยู่เก่า
พอกินบ่น้อเนาะ
บอกเพื่อนว่าเมา เหล้ามันแห้งเลยมีน้ำตา
พี่เขาจะมาติเรียนเล็กน้อย
ลูกน้องผู้เดียวกัน หา
อยู่แล้ว
ย่างค่ะ ย่าง
หันมานี่แม่ อย่าเว้านะ
ไม่ครับ
หันมานี่
อ้าว พ่อกินไหนอ่ะ
อยากลุยกับเขาอยู่ ไปเลี้ยงเล็กน้อยมาเนี่ย
เส้นเค้กบ่
อยากคืน
เดี๋ยวตอก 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 นี่ ย่างแล้วครับผม ใส่หูนไปสิละครับ โอ้โห มันนี่เรียนลูกเสือได้นี่ เรียนลูกเสือได้นี่ แต่แม่ประกาศมาเห็นบ่ได้นะเมื่อกี้เนี่ย
ผม
เอา <laughs> ทำไมมันกล้าดิต้องหายังมาเสียบต้องเสียบนิดนึงแม่นวะ
อยู่เขาเลย แมน ผมจะกินอย่างเดียวครับ ผมไม่เห็นอย่างแบบโอ้ตัดแจก
โอ้โหการโอ้ไม่
โอ้
เอา
โอ
ตัดแจกทั้ง้พูดทั้งพี่ลงเลย
บ่พาลูกเสือยองมาได้เนาะ
โอ้จะแจกทั้งผิว
โอ
ว่าก้อนหินเยอะแยะ
้ลูกเสือนี่ใส่ตัวนั้นใส่หูตัวนั้นถูกต้องแล้ว
บอลบ่ขาด
เราก็มาเสียบใส่ดิน
ใส่หูดิเออเสียบลงไป
มันไม่ขาด
แล้วก็ขัดตรงอันนี้ไงไม่ใช่วางตรงหูหม้อนั่นไงครับ
ได้แล้วได้แล้วได้ แล้ว เดี๋ยวขยับได้อยู่
เออ
เนี่ย
ไม่ได้ละได้ไม่ได้ลูกเสือเนี่ย
เนี่ย
เอ้ โอ้เอาละครับผม
เขาได้เป็นคนก่อไฟ
เอายังไงลูกเสือ
เอาตรงนี้แหละลูกตรงกลาง
ตรงกลาง
ไม่ใช่มันจะนี่มันจะไหม้
อ๋อต้องว่า อ๋อลูกเสือสำรองเคยทำไหม
เฮ้ย
เคยอะไร เคยเขาขายเขาไง
เอ๋ ซื้อขนมไปเต็มกระเป๋า
อ้าวลูกเสือสำรอง ขนมมาเต็มกระเป๋าเนาะ
เขา
ลูกเสืออะไรพ
ได้เป็นคนก่อไฟ
ไป
นี่
กทั้งมาม่าพกทั้งขนมเต็มกระเป๋า
ว้า
คนนี้ก่อไฟได้
ไปยังดีกว่าบ่ได้
เพราะว่าแก๊สเบิร์ดเขาว่า
ว่าคนบ่มีเสือไฟบ่มีฐานไฟเก่าสิแหละ
เขาเอาหินเคาะซื่อๆก็ติด
บ่
จริงๆ
โอ้เขาระดับทหารเนาะ ทหารนี่ยังคือบ่ก่อทหารเก่า
มูนเขาเป็นคนเคาะ
ผมเห็นน่ะ
เอาหินเคาะจริง
เขาบอกไฟแช็กเขาบอก
เออ
จุดไม่ติดพี่แก๊สเขาหมด
ๆไปเช็คแก๊สหมดเขาบอก
เออ
ผมก่อมาผมหินชัด
อื
หินเนี่ยหินสองก้อนเนี่ย
ม
ติด
ติดจริงๆเนาะมันหยามันแห้ง
เขามีฐานไฟเก่าหลายเนาะ
โอ้ ยังก็สิย่างหนีไปหมด
ฐานไฟเก่ามันหลายแนวนี่แหละมาครับผมโอ้ยบรรยากาศคักแห้งวะ
แม่นบดหนาวพัดมา
เป็นยังกันเนาะทุกคน
จอยจอย
ฮะ
อย่างไปเขียงครับผม
ปาตัว
ป้อนขอร้านป้อนขอร้าน ร้านเสี้ยนหน่อย
พอกินบ่ล่ะ
ป้อนเสี้ยนหน่อยเสี้ยนหน่อยมาทำงานหน้ามือนี่
ร้านใหญ่วันเสียงเดียง
บ่ร้านหน่อย ร้านหน่อย
เม็ดสีแดงนี่ไหม
เออ
เอ้ย โอ้นี่กำลังไง
ว้า
เค้กไปอยู่ข้างในเค้ก
มา
ไม่ต้องดับ
ครับผม
ขึ้นไปข้างบนนั่นนะ
สดๆด้วยกัน
อยู่บนเยอะ
ป้อนขอร้าน
ปาตัว ตัวใหญ่แล้วมาใกล้ๆกล้องนะ พออยู่หันแล้วอยู่หันแล้วเอาขวดน้ำออกแค่นั้นพอ
อย่างไปเขียงครับไปเขียง
อย่าบังมือลายเออ
เขียงมา
การมึง
การเอาช้อนไหมหน่อย
โอ
ช้อนหน้ารถ้อ่ะ
ต้องใช้ช้อนเลยเหรอครับเซฟ
ไม่มีช้อนหน้ารถอยู่
ตายแล้วเขาเตรียมพร้อมมาดีกว่า
หนูอยากกินอ่ะ
เอออายุเดี๋ยวอายุป้อน
นะ ให้เซตยูทำให้พี่เค้กระวังก้างนะ ขาดพาไปหาหมอนะ
นั่งรอเดี๋ยว
ครับ
เอานั่งรอนั่งรอ
อายุ ใส่ช้อนให้
เชฟจบมาจากไหนเนี่ยสูตรเนี้ย รัฐอะไรนะ รัฐยัง
รัชดา
รัช
คุณไม่ร้อนไหม ร้อนไหมเอาถือเอา
นอนดีกว่า นอน
เออ
นอนดีกว่ารัชดา
นอนเลยกันนะรัชดาโอ
นอนรัชดาดีกว่าไหม้
ยอะไรวะ
หวานไหม
พ่อกินไหม
อร่อย อร่อยไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่เอาครับ
เป็นไงหวาน
ระวังระวังก้างด้วยนะครับ
หวานหวานเค็มเค็ม
เค็มนิดนึง
อร่อย
กินก่อนตัวแรกต้องกินก่อนเผื่อตัวสองเราจะได้หมานรอบสอง
ไปตัวสองแล้วเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสิ
หนูไปด้วย
ไปไม่ได้ครับยุงมันเยอะ นี่
อยากกินอีก
เออก็ขอให้มันหมานดิ
สุดยอดครับผม
บอยูต้องให้มันหมาน
หวานน้ำลำ
หวานน้ำมันจะได้วะ
เป็นไงคุณหลาน
อยากกินเอง
อยากกิน
ระวังก้างด้วยนะ
ไปหามองมันพ่อไม่ได้นะ
ว้า แต่ละมุกตัวอะไรยังบ่ได้เนาะ
แต่แกรัชดาแล้ว
บ่มียังเลย บ่มียังเลย โอ้เพิ่นไปดังไฟพุ่น เออ
ดับไฟก็มาติดอีกหมดนะ
ฮะ
ดับไฟก็มาติดอีก
คนบ่มีทานไฟเก่า
แมน
เออตอนนี้ได้ไหมได้นะ
เอาสูตรไปเอาหินก็
ครับผม คนหมานมันก็กินผู้เดียวพอนั่นละ
เป่าก่อนอย่าเพิ่งรีบกินหมด
ใส่เองกินเองครับผมโอ้ยตัวนี้
ค่อยๆกิน นี่วางไว้ตรงนี้
ระวังกลางกันเด้อครับ
บอกว่าไฮลานเด้แต่เก็บไว้ก็
บ่อันนี้กินแต่ตับไต
เอาครับลุยครับลุยครับนี่ละตัวแรกเป็นแบบนี้ละพี่น้องเออความสุขเว้ยลมเย็นๆมาแล้วเว้ย
นี่เอาตัวนี้
กับบรรยากาศครับผม
เนี่ย
เอาเสือไผ่นี่
เสือพระ ไปเห็นมาเห็นตั้งนานแล้ว
ไว้มาถอดคือเสือไม่ยิง
เสื้อพระ
ผู้ใดลงเสือลงหยังก็มาเก็บเป็นเมื่อเด้อครับซาร่านี่เด้อครับเด้อ
พม่า
โอ้เสืออย่างนะ
เสื้อพระ
พระไหน
พม่า
โอ้พม่าเอออันนี้พ่อไหนอยู่
ผมเป็นคนไทยเหรอ
ผมไม่นอนนะฮะผมไม่นอนนะไม่นอนรัชดานอนจริง รัชดาเล่นมาเยอะเลยนะ
เล่นมาอะไรนะ
เล่นมาเยอะเลยนะ
ช้า
รัชดาเล่นมาเยอะแล้วนะ
ๆอ๋อรัชดาก็เล่นมาเยอะนะ
เอาตัวนี้
ดังไฟดังไฟเดี๋ยวจะพาไปย่ำเบ็ด
เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวพอกันเดี๋ยวจะพาไปกูเบ็ดล่ะบอกการดังไฟไปกัน มีเสียงยังวะ เฮ้ยไปตะกุนนี้มีเสียงอีหลีเลย
เดี๋ยวค่อยไป
ได้ยินเสียงยังครับปุ๊บบอมปุ๊บบอมอยู่เมื่อกี้ โอ้มันสวบมันซื้อนี่ มีบ่นี่โอ้ยบ่ได้มันสวบมันซื้อทิศ เออ โอ้ พอคอแล้วครับ โอ้ตกอกตกใจเนาะ เจ็บมันจะหนาปูอ่ะ เห็นอยู่จากการกับปูร้ายไงครับ
โอ้กัน
การชับ ไหนวะ
บ่ได้
โอ้ โหพูดอ่ะ
เลี้ยง
นึกว่าแต่มันถือมันหลุดวะ
โอ้มันรู้ตัวนี้
หลุดมันสวบบ่ถือ
โอ้ตัวบ่ถือ
นี่เสียงบุบบับลงหนึ่งนี่
ตัวนี้ด้วยนี่ตัวนี้
ใส่ยังไงหลายพุ่นนะ โอ้นึกว่าจะมีอาการเลย
โอ้ตัวนี้ ประมาณโล รุ่นใส่โล
อ๋อเนาะ ใส่ยาดินไปโตให้เพิ่นเลย ถาเพิ่นมาอีกรอบหนึง นึกว่าจะหมานก็ไม่หมานซะแล้ว
แต่ผมว่าถึงแล้วมันตกใจผมถ้าห้าวแล้วมันหลุด
ว้ามันกินแล้วมันบ่มีรสดอก
แต่มันนั่งกินจะได้กับบรุษเลย
เพราะถ้ามันกินเข้าไปเนี่ย ไปครับผม พูดใส่อยู่ในป่า เอายังอยู่ละบัน
ปล่อยลงแห้ง โอ้ เดี๋ยวพวกคอยยังอยู่เดี๋ยว ไม่หรอก
พี่น้องเอ้ย วาสนาสิกินแต่ปลาเค็งกันบ่มื้อนี้
โอ้ขอมานั่งกินอยู่ข้างล่างเลย
มันหอยขี้เหนียวหมด
สองตัว เสียงเลย นั่งขอเชื่อ นั่งขอเขาจีบ เฮ้ย
มีหอดยังมุม ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ร้านสุดท้ายแล้วบ่เนี่ย
บ่ ออกไหม
เฮ้ยปล่อยมันจะไปเฮ็ดมัน ไป โอ้ยมันนี่เป็นจะได้วะคือบ่ใครหมานมาได้วะทีมเซียนนี่วะ
คือว่านั่นที่จะไปไหน
อุ้ย โอ้ตกอกตกใจ หลังสุดท้ายครับผม รถจะไปใช่เงี้ย ย่ามอีกรอบนึง
จับนะ จับไม่แห้งเดี๋ยวดึงถอยหลัง
หมดยังเหลืออีก อ๋อสุดละไฟจังสี่แล้วครับ อีกรอบนึงพุ่นนะ ยังตอนนี้กำลังทุ่มเดียวเอง
แม่นอยู่
เดี๋ยวยามรอบต่อไปครับผม ถ้ารอบหน้าบ่ได้เฮ็ดจะได้ เฮาแล่นผ่านจะได้แน่นะครับ เฮาแล่นผ่านจากตลาด
ตลาดแล้ว
<laughs>
นี่ขนาดไว้เลย
รอบนี้คิดแต่บอกหอยไปก่อนครับพี่น้องเอ้ย ไป
จะได้เยอะตัวนึงเดี๋ยวมันเหลือ
เออมันรุดมันนึงนี่ เอานี่เบ็ดขาดขึ้นมาเก็บเลย รอบที่ 3 แล้วครับพี่น้องเอ้ย เดือนแจ้งพี่น้อง โอ้ คือสิบ่มาดอกมื้อนี้
บ่ได้แหบหรอก
บ่ได้แหบดอกมื้อนี้ <laughs> เพิ่นไปเอาบุญกฐินกันหมดแล้วนี่
ไม้เก่า
โอ้ ทีมงานการเซียนการบ่ศึกษาอันนี้เลยว่ะ
ไม้เก่าหล่อไหม
เออ คนมาใส่หลายครับพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วเดี๋ยวลง ลงเลย เขาบอกว่าใส่ไม้แตกแล้ว
ลงยูทูบมื้อนั้นไม้แตกครับพี่น้อง
บ่ได้เลย
โอ้โห
ไปดูยังไม่ได้เนาะ
เมื่อลงเขาเดียวตัวไหนแล้วพี่น้อง 3 โล เขาต้องปล่อยไปก่อน อ๋อ โถ่ มือประมาณกับประมาณนี้เนาะ มื้อนี้เนาะ ใส่ไปเลยครับ เดี๋ยวค่อยมาละ อันนี้ทีหลัง มื้อเช้ากัน พอได้ดีดหมดละเตี้ยน ต้องมีสักตัวละวะ เมื่อกี้ยังมีอีกตัวหนึ่งอยู่ มาไม้เสียดการอีกแล้ววะ
ได้ครับ
ผมไม่ยังดอก เป็นกำลังใจให้เขาขับรถ อันนี้กลับห้องผ่านตลาดหลายอยู่
นี่ครับ แม่นแล้ว
หมดแล้วบ่
แม่นแล้ว
เอาปิดคลิปก่อน
สุดยอดครับวันนี้
สุดยอดยัง
ลมเลี้ยวครับ
ลมเลี้ยว
ตัวเดียวครับ
บ่มีหยัง บ่มีหยังขึ้นเลย
ไม้แตก
ไม้แตก ไม้แตกแล้วพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
เดี๋ยวเที่ยงโพด
แต่ก็มีแนว
นี่หยัง แกมอยู่ โอ้ ได้บักหอย
ได้บักหอยอยู่
โอ้ เสียการบ่เคยอันนี้อยู่แล้ว
บ่เคยมือเปล่ากลับ
บ่เคยได้กลับมือเปล่า บ่เคยมือเปล่ากลับบ่ ครับผม
พี่การมันเก็บเอาเด้อ ได้ใช่ไหม
พอแล้ว พอแล้วเหรอวะ
ก็ได้ไปตำส้มนี่เด้อ
เออ แม่นอยู่ แม่นอยู่ ไปตำส้มหุงเซียน
โอ้โห ไอ้ เซ็ตคอยอีกก่อน
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เซียน Story ฝากช่องเซียน Story ด้วยครับผม บ๊ายบาย มือมานกับมาน มือบ่มานกับบ่มานคักเลยพี่น้องเอ้ย โปวดโพเนาะ
เนี่ยไม่ใช่ฟังผีบ่ห้อง
บอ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 ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เป็นกำลังใจให้ในเด้อครับเด้อ
วันนี้มื้อเช้าจะโดนก็ได้
อ๋อ พรุ่งนี้เช้าเหรอ
แม่นๆ
โอ้ ใครจะมาดูพรุ่งนี้เช้า
เช่นกัน
เช่นกัน
7 โมงเดี๋ยวผมขี่รถขึ้นไป
ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง
ไปเก็บไปแบบนี้
โอ้ บรรยากาศดีฮะ